เฮ้ยตกใจ <laughs> เฮ้ยไม่งี้หรอวะค่ะ
FDz Shop มีโปรโมชั่น rate 10 Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับจากเอาชีวิตรอดเนาะเราก็จะมาเล่นเป็น skyblock นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับแบบ skyblock นะครับก็คือจะเป็น map ลอยฟ้านะครับแล้วก็จะมีกล่องให้1กล่องต้นไม้1ต้นนะครับแล้วก็มีดินอยู่ประมาณ3คูณ3คูณ3คูณ3อันนี้ไม่รู้โอเคทุกคนก็จะมีของทั้งหมดมาให้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนาะก็พอเอาชีวิตรอดได้อยู่เนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขอตัดต้นไม้นี้ก่อนนะครับเราต้องตัดต้นไม้นะครับ นึกว่ามันจะให้ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะทำแบบดีๆนะครับเราต้องแบบ <laughs> เราต้องทำวันนี้นะครับทุกคนนี่เราต้องทำเป็นโต๊ะ craft เลยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ craft ของเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะผมว่าผมจะขุดไปอีกชั้นนึงนะ เฮ้ยมีทรายนะครับตรงนี้มีทรายโอเค ไปอีกซึ่ง skyblock นะครับนี่ก็มันจะให้ของมาแบบจำกัดนะครับแล้วก็ มีพื้นที่แบบจำกัดด้วยนะครับทุกคนเราก็ต้องแบบว่าหาทรัพยากรนะครับมาขยายพื้นที่ของเราอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเล่นให้ดูเนาะนี่ครับทุกคนผมก็จะต่อมาประมาณนี้เลยนะครับต้นไม้นะครับเวลามันแบบว่าโดนตัดหมดปุ๊บมันก็จะมีต้นกล้านะครับสิ่งที่เรียกว่าต้นกล้าอะไรประมาณนั้นนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนี้ใส่ก่อนโอเคซึ่งการทำนะครับทุกคนก็คือเราต้องเอาลาวานะครับแล้วก็ไอ้นี้นะครับมารวมกันนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเอามารวมกันให้มันเป็นไออันนั้นอะไอ <laughs> หินน่ะcobblestone นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขุดเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะขุดนะครับก่อนอื่นนะครับผมว่าผมจะทำ pickaxe นะครับ pickaxe โอเคทุกคนผมทำ pickaxe ก่อนเด้อนี่นะทุกคนการทำ pickaxe ของผมนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยโอเคที่เหลือก็เก็บไว้ <laughs> ส่วนอันนี้นะครับมันมีทรายให้เรานะครับทุกคนแล้วก็มี bedrock ตรงนี้โอเคผมจะเก็บทรายไปก่อนนะครับทุกคนโอเคก็อาจจะได้พื้นที่มาก็เอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมจะยังไม่ขุดต้นไม้ข้างบนก่อนนะยังไม่ขุดเด้อยังไม่ขุดเด้อโอเคเดี๋ยวผมจะขุดแบบหนีไปก่อนแบบหนีไปก่อนนะครับทุกคนโอเคปึ๊บผมจะทำเป็นน้ำ infinity นะครับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ขุดออกตรงนี้ก็ขุดออกเป็นน้ำ infinity แล้วเย่ แล้วถังนะครับเราเอาถังอะไรนี้ไปใช้ได้นะครับทุกคนเอาถังมาตักน้ำได้เนาะแล้วตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าผมจะทำอะไรต่อ <laughs> ผมว่าผมจะทำเป็นที่แบบว่าปั๊ม cobblestone นะครับทุกคนก็เป็นที่ปั๊มเนาะเอาไว้ประมาณตรงนี้เลยก็ได้นะ เอาแบบนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่เป็นลาวาแถวๆตรงไหนดีเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับทุกคนก็ตอนนี้มันเหลืออีกชั้นนึงเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้ขุดชั้นนี้ก่อนละกันปึ๊บโอเค ทุกคนเดี๋ยวผมขอเป็นทำ slab อันนี้นิดนึงนะครับทุกคน slab ไม่ใช่แท็บอันนี้ Slab เนี้ย slab อ่ะนี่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 เอามาต่อนะครับแบบว่ายืมก่อนนิดนึงนะครับทุกคนนี่เวลาต้นกล้าตกนะครับมันก็จะตกมาใส่พวกนี้นะครับทุกคนเนาะ แบบนี้เลยเท่ๆเลยปึ๊บปึ๊บโอเคผมตัดต้นไม้ละตัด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 อีกตัดอีกตัดอีกนึงตัดอีกนึงตัดนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมตัดต้นไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็มารุ้นนะครับว่าต้นกล้าของต้นนี้มันจะหล่นมาหรือเปล่ามันจะมีหรือเปล่านะครับก็คือเฮ้ยมีแล้วเห็นนะ เฮ้ยนี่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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอันเดียวอันเดียวก็เอาหวะ อันเดียวก็เอาเฮ้ย อยู่ใส่วะเฮ้ยลงมาดิลงมาลงมาลงมา นี่แหละต้นกล้ายื้อชีวิตนะครับเอาปลูกไว้ตรงนี้เลย อันนี้อาหารอันนี้ซึ่งเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาอาหารกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แบบว่าตายเกิดได้นะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ก่อนละกันเป็นอันนี้ปุ๊บแล้วก็เป็นอันนี้เป็นไงโคตรรีบ เฮ้ยต้นกล้าตกมา <laughs> เฮ้ยต้นกล้าตกเยอะมากเฮ้ยต้นกล้า เฮ้ยอย่าตกขนาดนั้นโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับเราต้องทำ cobblestone นะครับก็คือก็ cobblestone ถ้าเรามี cobblestone นะครับเราก็จะมีหินนะครับแล้วก็จะมีหิน อะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ต้องรอต้นกล้าก่อนเฮ้ย ขุดโอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างที่ปั๊ม cobblestone อัตโนมัติแล้วนะครับทุกคนก็จะให้น้ำมันมาอย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วผมก็ต้องลงไปข้างล่างตรงนี้แล้วผมก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาดินไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนก็ทำไปเถอะนะครับทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้สักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยอ่ะโอเคขุดไปก่อนขุดไปก่อนขุดไปก่อนเดี๋ยวนะ infinity เดี๋ยวค่อยมาทำ infinity ทีหลังเลยเข้าใจปะ <laughs> แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ พอไว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทวนแล้วก็ขุดอันนี้ออกมาแล้วเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ ถูกปะวะ เฮ้ยบ่ถูกบ่ถูกว้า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 ต้องมาอีกต้องมาอีก ต้องมาอีกนะครับตรงนี้เฮ้ยหรือเปล่าวะไอตรงเนี้ยจะเป็นที่ cobblestone นะครับตรงเนี้ยที่จะเป็น cobblestone เกิดนะครับทุกคนแล้วตรงนี้เป็นลาวาถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ต่อนะครับนี่เป็น slab แบบนี้เลย <laughs> กันน้ำเอาไว้ นั่นแหละกันน้ำเอาไว้กันน้ำเอาไว้โอเคผมต้องมายืมดินตรงนี้นะครับเพราะว่านั้นอ้าว <laughs> อย่าไหลตกเด้อโอเค ยืมตรงนี้ก่อนนะทุกคนมันก็จะทุรักทุเรหน่อยนะครับแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนตรงนี้จะเป็นที่ของลาวานะครับเราต้องเอามาอุดอีก2อันโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาบล็อกอันนี้นะครับทุกคน <laughs> ผมจะตกผมจะตกอ่ะผมจะตกอ่ะ ใจเย็นเด้อโอเคตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้ก่อนโอ้โหอย่าตกเด้อดินโอ้ยขึ้นไปไงวะเนี่ยขึ้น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  เอ้ยใจเย็นเด้อปั๊บโอเคตอนนี้เราได้มาอีก2อันนะครับตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ขุดตรงนี้พอเราขุดตรงนี้เสร็จแล้วมั้ยเราก็ใส่ตรงนี้เลยโอเคเราก็จะลาวาใส่ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ย cobblestone นี่นะครับคือ cobblestone ฮ่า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 โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่าใส่อันนี้ตรงนี้ปึ๊บใช่ปะ ถูกต้องถูกต้อง ปึ๊บเอาใส่ไว้ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ เฮ้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อปึ๊บตรงนี้ อันนี้ก็ปิดไว้ตรงนี้เลยก็ได้ นี่แหละครับที่ปั๊ม cobblestone ของเราปึ๊บ เป็นไงเก่งวะผมเก่งวะเฮ้ยเก่งจัดเลยผมบอกเลยนะครับนี่ครับเอ้ยนี่ซึ่งถ้าเราได้มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็ทำเป็นที่ขุดนี่เลยก็ได้นะครับทุกคนแล้วที่ขุดอันนี้เก็บไป นี่ปึ๊บโอเคเฮ้ยเราได้ต้นกล้ามาต้นเดียวเดี๋ยวเราแบบว่าทำที่ขยายก่อนนะขยายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยขยายไอ้นี้นะครับขยายมานะครับเพราะว่าเรามีนี่อยู่มี bone meal อยู่ นี่เป็นไงทุกคนโอ้โห ไวจัดไวจัดโอเคนะทุกคนเราได้หินมา9อันอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนเราก็ทำอันนี้ไปเลยนะครับขยายเกาะไปก่อนเนาะขยายเกาะไปก่อนหินมันอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ว่าเราเอามาใช้งานได้เด้อทุกคนแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะขยายไปเลยขยายขยายนะครับทุกคนขยายต่อขยายเป็นไงโอ้โหเรามีหินแล้วโคตรเท่โอ้โหอย่าลงลาวาเด้อโอเคเดี๋ยวผมเอามาปิดลาวาด้วยดีกว่า <laughs> แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเกือบแตกเกือบแตกเราไม่มี hopper นะครับในการดูด item เนาะมันก็จะอันตรายหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับทุกคนอุ้ยแต่มันมืดเลยนะแต่มันมืดเลยนะ <laughs> เฮ้ยขุดไปต่อนะครับทุกคนนะเฮ้ยขุดไปต่อขุดไปต่อขุดอีก ขุดอีก ขุดอีกขุดต่อไปเรื่อยขุดอีก ซึ่งตอนนี้นะครับผมขอขุดก่อนนะครับทุกคนขอขุดก่อนนะแบบว่าให้ได้หินเยอะๆเลย
A few moments later.
โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ขุดมาได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าผมจะขุดไอ้นี่หรอกนะเพราะว่ามันมืดนะครับทุกคนมันมืดมันมืดที่จริงผมก็มองเห็นแหละแต่ว่าคนดูอาจจะมองไม่เห็นหรือว่ามันมืดไปนะครับโปรแกรมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะไม่อุดละกันลาวาตอนนี้นะครับทุกคนนี่นะผมมีอันนี้เยอะมากนะครับทุกคนผมก็จะไปขยายนะครับขยายโอเคเป็นไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับที่ผมใช้ slab นะครับทุกคนก็คือมันจะประหยัดบล็อกได้เนาะประหยัดบล็อกได้มากที่สุดเลยนะครับโอเคทุกคนซึ่งผมจะปรับเป็น normal นะครับไม่ได้ปรับเป็น hard เนาะเหมือนเอาชีวิตรอดนะครับทุกคน <laughs> เอาเป็น normal ก็พอแล้วโอเคทุกคนเป็นไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับขอโทษเราได้มาอีก50กว่าอันโอ้โหโคตรเยอะไปไปครับไปครับผมจะขยายไปเรื่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนบล็อกเนาะเราเอาเป็นบล็อก stone อันนี้ก่อนนะครับทุกคน cobblestone นี่นะทุกคนมันก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะเริ่มใหญ่แล้วโอเคทุกคนนี่ผมก็จะมาขยายต้นไม้ผมนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้ต้นกล้ามาหรือเปล่านะครับว้าวโอ้โห โอเคทุกคนนะผมขอปิดลาวาตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนั่นเหรอเพราะว่าเดี๋ยว มันจะล่วงลาวาไปแล้วจบกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคซึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้เหรอโอเคทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ด้วยมันมีช่องมันมีรูนะครับที่จะให้ลงไปโอเคเราต้องรอบคอบทุกอย่างนะครับเราจะตัดต้นไม้โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้ต้นกะฮะ <laughs> ต้นกระบองเพชรเราไปก่อนเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยต้นกล้าเราได้แล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอ้โหโอเคเดี๋ยวรอให้มันแบบว่าหล่นมาเองนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขยายต่อเฮ้ยผมเป็นคนขี้เกียจรอว่ะ เฮ้ยลงมา เราต้นกล้ามาอีกหนึ่งต้นนะครับตอนนี้โอเค ซึ่งผมก็จะขยายต่อ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะครับทุกคนก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับมันก็จะมีเกาะให้เรานะครับทุกคนเราก็ต้องแบบว่าฟัง cobblestone หรืออะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเกาะไปต่อไปเกาะอื่นไปต่อว่าซ่านเหมือนต้นกล้าเราจะได้มาแค่ต้นเดียว <laughs> เฮ้ย ต้นเดียวเองเหรอ เฮ้ย ก็ต้องเยอะกว่านี้สิโอ้โหโคตรใจร้ายเลยอ่ะเฮ้ยต้องมีอีกดิตอนนี้นะทุกคนเหมือนมีแค่ต้นเดียวเท่านั้น <laughs> โคตรงกเลยขออีกได้บ่ขออีกได้ไหมครับตอนนี้นะครับทุกคนผมว่ามันน่าจะได้แค่ต้นเดียวเท่านั้น นะครับ <laughs> ต้นเดียวเองเลยโอ้โหโคตรใจร้ายเลยอ่ะเฮ้ยเรามีสติงด้วยนี่ว่าเราทำเป็นที่ตกปลาหาอาหารได้นะครับแต่ว่าผมว่าผมจะมาทำเตียงดีกว่านะครับทุกคนเนาะทำเตียงดีกว่า2 3อุ้ยพอดีเป๊ะเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาก่อนเอามาก่อนเราจะทำเป็นเตียงนะทุกคนเนาะเพื่อที่ตอนกลางคืนเราจะได้ตื่นมานะครับ นอนตรงนี้โอเค set spawn ไว้ตรงนี้ให้แค่ต้นเดียวก็เอาวะอ่ะต้นเดียวก็ต้นเดียวมีอีกไหมโอ้โหไม่ออกอีกเราก็ต้องรอเอ้ยเดี๋ยว นี่ไงใครบอกได้ต้นเดียววะโอเค เราก็มาปลูกตรงนี้แล้วเราก็ใส่ไว้ตรงนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับขุดต่อขุดต่อตอนนี้นะครับของผมได้พังไปแล้วนะครับทุกคนก็ผมก็จะมาทำต่อ เฮ้ยมันพังง่ายแท้วะ โอเคซึ่งเราก็แบบว่าผมจะย้ายอันนี้นะครับมาไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่มีอะไรปลูกอีกหรือเปล่ามีไผ่นะครับต้นไผ่ต้นไผ่เราจะปลูกไว้ตรงไหนดีตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอถ้าต้นไม้มันโตปุ๊บจบเลยนะโอเคทุกคนผมจะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะปลูกไว้ตรงไหนผมปลูกไว้ตรงนี้อันนี้ก็ pumpkin seed นะครับทุกคน pumpkin seed โอเคเดี๋ยวเราจะมาเป็นเกษตรกรกันนะครับตอนนี้ผมก็จะทำแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ทำเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เราก็ขุดตรงนี้นะครับทุกคนเราก็เอานี่ครับใส่ไว้ตรงนี้มีแตงโมด้วยนะครับแตงโมนี่เราสามารถทำเป็น seed ได้นะครับทุกคนโอเคซึ่งตอนนี้ดินเฮ้ยดินคนน้อยเลยอะโอเคทุกคนซึ่งนี่นะครับทุกคนผมก็จะเปลี่ยนจากดินตรงนี้นะครับเอ้ยอย่าไรไปสิโอเคไปเออปึ๊บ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 โอ้โหได้ดินคืนนะได้ดินคืน อันนี้จะได้คืนเปล่าวะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะได้คืนหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งผมก็จะมาข้างล่างตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค เราน่าจะได้ดินนะครับทุกคนอันนี้ ปึ๊บโอเคนี่แหละโอ้โหโคตร genius โคตรสุดโคตร god นี่ซึ่งดินนี่โคตรจำเป็นเลยนะครับกับแบบนี้นะครับทุกคนอย่าให้มันหายเป็นไซเหตุขาดนะครับโอเคซึ่งผมจะเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ฮะ เอาดินใส่สิ <laughs> เอาดินใส่สิ เอาดินใส่ปุ๊บแล้วก็เอานี้ใส่ปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้ใส่ ได้มาแล้วครับ2ต้นนะครับทุกคนซึ่งเห็ดนี่เราต้องทำเป็นที่ห้องมืดๆนะทุกคนถึงเราจะปลูกได้นะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีทรัพยากรอะไรพอขนาดนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนเห็ดเนาะตอนนี้เราหิวใช่ไหมทุกคนเราสามารถกระโดดตายได้นะครับหรือไม่ก็หาอะไรกินไปก่อน อะไรประมาณนี้ผมคว้าขุดตรงนี้ก่อนต่อนะครับตอนนี้นะทุกคนต้นไม้เราเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> อย่าพึ่งนะทุกคนตอนนี้เราอย่าพึ่งขุดนะครับเราต้องแบบว่าทำให้มันกว้างๆก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่เพื่อที่เราจะได้เก็บต้นกล้าแบบว่าไม่ให้มันตกลงไปข้างล่างนะครับโอเคทุกคนผมจะขุดแล้วนะขุดไปเลยผมไม่รู้นะครับว่าผมจะได้ต้นกล้ากลับคืนมาหรือเปล่านะกับต้นนี้ เฮ้ยได้มา2ต้นเลยโอ้โห นี่ไง นี่ไง เฮ้อ เฮ้อโอเคทุกคนซึ่งผมก็จะไปปลูกกับที่ตรงนี้เลยนะครับผมจะแยกปลูกนะ เป็นไงได้มาแล้ว2ต้นกล้าอุ้ยต้นนี้มันคุ้มว่ะโอเคทุกคนซึ่งผมก็จะขยายไปแบบนี้เลยนะทุกคนก็คือแบบว่าผมจะไป แบบนี้นะครับทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับทุกคนผมจะต่อยาวไปนะครับไม่รู้ว่าจะยาวสุดถึงตอนไหนนะครับถ้ามี monster เกิดนะครับผมก็จะได้กระดูกหรือว่าได้สลิงมาตกปลาอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนอาจจะเจอเกาะอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยเลย ตอนนี้นะครับทุกคนบล็อกก็จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงไหนมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ผมโหลดแมปมาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนจะไม่มีเกาะอะไรรอบข้างเราเลยนะแปลว่าเราไม่เห็นนะแต่ว่ามันน่าจะมีแน่ๆแหละทุกคนเนาะเราอย่าไปยอมแพ้นะครับเราก็นอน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 โอ้ย good night good night เร็วๆรีบลงรีบลงจะได้นอนจะได้นอน เดี๋ยวเราค่อยเรื่อง monster ที่หลังนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรสู้กับ monster อะไรพวกนั้นเลยนะครับเฮ้ยต้นกล้าเกิดแล้วโอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าเราจะมีต้นไม้ใช้แบบเยอะจัดๆนะครับตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ขุดมาได้แบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อทางตรงนี้ต่อเนาะตรงนู้นน่ะไม่รู้นะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับทุกคนไปต่อเลย เฮ้ยทุกคนเหมือนผมจะเจออะไรนะครับตรงนู้นนะแบบว่าเป็นสูงๆนะครับทุกคนผมก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่รู้ตรงนั้นมันคืออะไรซึ่งมันไกลมากโอ้โหมันคืออะไรวะเฮ้ยมันคืออหยังอ่ะ ฮะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดซังดูนะครับทุกคนเปิดสัก35โอ้ยคงจะไม่กระตุกไม่แหลกนะเฮ้ย มันมีพื้นที่แบบนี้ด้วยเหรอเอ้าไอที่เราเห็นสูงๆนี่ก็คือเฮ้ยมันมีไบโอมปกติด้วยเหรอ ฮะ มีงี้ได้เหรอ อันนี้ผมโหลดผิด map ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ถูก map หรือผิด map ก็บอกผมหน่อยนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะครับทุกคนก็มันไม่มีเกาะรอบๆข้างเลยนะครับเฮ้ยผิด map ปะเนี่ยวิธีการเพิ่มอาหารของผมนะครับทุกคนนี่ดูแลจำแล้วนำไปใช้นะครับทุกคนซึ่งกระโดดลงไปเลย <laughs> กระโดดลงไปเลยเย้ มาเบิ่มเอือ อ่ะแล้วก็มาเกิดที่เดิมตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ต่อมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับก็คือตอนแรกฝั่งไปข้ามนู้นนะครับแต่ตอนนี้มาลองเป็นข้างนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนะครับทุกคนซึ่งเป็น skyblock ที่ผมไม่เคยเล่นนะครับผมเล่นแค่แบบว่าในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่แบบว่ามีผู้เล่นมากมายอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าที่ผมไม่เล่นนะครับก็คือแบบว่ามันอะไรลกหน้าจอก็ไม่รู้เวลนู่นอะไรนู่นคน on เท่าไหร่เซิร์ฟนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันลกหน้าจอครับทุกคนผมก็เลยบ่เล่นนะครับผมก็เลยเล่นแบบอันนี้ธรรมดาเฮ้ยทุกคนผมลองเปิด chunk แบบ40ไปเลยนะ48เลยดิ เป็นไง ฮะ chunk โอ้โห ก็เป็นดันธรรมดาเฮ้ยมันเกิดอีหยังขึ้นหรือว่าผมโหลดมาผิด map เฮ้ยมันเป็นแบบว่าวงกลมนะครับแบบว่าอ้อมมาเลยนะ เฮ้ยตกใจ <laughs> เฮ้ยไม่งี้เหรอวะค่ะ ซื้อมีอะไรเฮ้ยดูเฮ้ยไอพ่อค้าว่ามางี้เหรอยังวะเฮ้ยตอนนี้นะครับทุกคนก็คือแบบอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะเหมือนแบบเราอยู่ในสี่เหลี่ยมอย่างนี้เฮ้ยอย่าบอกเลยผมโหลดมาผิด map ผมว่าผมโหลดมาผิดแน่ๆเลยสวัสดีพ่อค้าไม่รู้ว่านายมาไงนะแต่ว่าเราขอกลับก่อนเด้อไปแล้วเด้อจุ๊บๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ผมโหลดมาถูก map หรือว่าผิด map หรือยังไงนะครับทุกคนก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับแต่ก็ลองเล่นดูก่อนนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เราก็ได้ขยายมาก็เยอะอยู่นะเป็นไงโอ้โหเรามีเตียงใช้ด้วยแล้วเรามีหินใช้ทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าเรามีของใช้เยอะอยู่นี่นะครับการขุดของผมนะครับแบบใหม่นะครับทุกคนเราก็มาอยู่ตรงบล็อกนี้ปุ๊บเห็นนะมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดค้างได้เลยตอนนี้นะครับทุกคนผมข้องใจมากเลยนะครับตรงนู้นนะครับผมก็จะต่อไปให้สุดเลยแบบเอาให้สุดไปเลยมาดูนะครับว่าผมจะไปสุดแล้วไปหยุดอยู่ที่ไหนนะทุกคนโอเคผมขอไปก่อนนี่นะทุกคนผมต่อมานะครับจนแบบว่าเห็นตรงนี้ชัดมากแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะเรามาเล่นแบบเกาะลอยฟ้าปุ๊บพอเรามีของปุ๊บเราก็ต้องออกจากเกาะลอยฟ้านี้เพื่อไปพื้นที่ธรรมดางั้นเหรืออันนี้ผมไม่รู้ ผมเคยเล่นแต่ในเซิร์ฟแบบว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแบบว่าเขาเปิดให้เล่นเนาะแบบว่าจะมีผู้คนมาเล่นมากมายนะแล้วเราสามารถไปซื้อต้นกล้าได้หรือว่าเราสามารถทับ shop ได้นะครับแบบว่าพิมพ์แบบทับ shop ปุ๊บมันก็จะมีของขายนะครับอะไรประมาณนี้ที่ผมเคยเล่นนะแต่ว่าเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับผมก็นึกว่าจะมีเกาะแบบข้างๆรอบๆนะทุกคนผมน่าจะโหลดผิด map นะดูดิ โอ้โห พื้นที่ธรรมดา pumpkin ของธรรมดาอย่าบอกนะมี EP เดียวตอนนี้นะครับบล็อกก็จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราก็มาใกล้แล้วนะครับตรงนี้ก็คือแบบว่า คนทำ map ก็ขี้เกียจแล้วเปล่า <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่า skyblock อันนี้เขาเล่นกันยังไงนะขอโทษด้วยนะครับทุกคนผมจะโดดตายเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่ไปบ้านเร็วๆเนาะแล้วก็ขุดบล็อกมาต่ออีกตอนนี้นะครับทุกคนผมเตรียมหินมาเยอะมากเลยนะครับก็คือ3ชุดกับอีก30อันนะครับทุกคนผมว่ามันแม่งๆนะไอ map เนี่ย <laughs> ผมว่ามันแม่งๆนะที่ผมเคยเล่นนะครับไม่รู้ในโทรศัพท์หรือในคอมผมเล่นนานมากนะครับเวลาต่อมาเงี้ยเราจะไม่เจอดินแดนอะไรประมาณนี้นะทุกคนเราจะเจอเฮ้ยขวานเรายังอยู่เฮ้ยเราจะเจอไอ้อันนี้นะครับทุกคนไอ้เขาเรียกว่ามันจะเป็นเกาะแบบว่าเป็นหลายๆเกาะนะครับทุกคนแต่ว่านี้ผมน่าจะลงผิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวคือเราต้องต่อไปตรงนั้นให้ได้ <laughs> เราต้องต่อไปตรงนู้นให้ได้ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วอ้าวข้างล่างทางซ้ายนะครับเริ่มเห็นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเห็นแล้วเหมือนผมเห็นเพชรนะครับทุกคนตรงนู้นเพชรไปไงโอ้โห แบบ skyblock เลยวะเนี่ยอันนี้คือผมบอกอีกทีนะครับว่าผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ map นะครับทุกคนก็มี EP เดียวแน่ๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับในแบบนี้เนาะผมเคยเล่นแต่ในเซิร์ฟเวอร์อย่างที่บอกนะครับถ้าผมจะมาถ่ายตรงเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับที่แบบว่ามันจะเต็มหน้าจอนะทุกคนนี่นะครับทุกคนก็เราก็ได้มาถึงที่นี่ที่แล้วโอ้โหเสียง skeleton เสียงอะไรเต็มเลยเฮ้ย มา skyblock จริงๆดิโอเคทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บผมทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเลยแล้วกันนะทุกคนปึ๊บปึ๊บคลิปหน้านะครับทุกคนถ้าใครอยากให้เล่น map อะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะผมอยากเล่น island อะรู้จักป่ะทุกคน island ไอ้ที่แบบว่ามันเป็นทะเลอะทะเลปุ๊บแล้วไอ้ทะเลเนี่ยมันไม่เหมือนทะเลธรรมดาแบบชาวบ้านเขาอะมันคือทะเลที่เราลงไปปุ๊บมันแบบมันจะ เขาเรียกว่ามันจะกัดกินเราอะ <laughs> มันเหมือนมีพิษอะเลยประมาณนั้นนะทุกคนแบบนั้นก็น่าเล่นอยู่นะผมเคยเล่นอยู่เคยติดอยู่ช่วงนึงแบบนี้ก็ด้วยโอเคทุกคนเราจะถึงฝั่งฝันของเราแล้วนะครับตอนนี้เราออกมาจากเกาะ skyblock ได้แล้วนะครับทุกคน โอ้โหพื้นที่ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวมันเล่นแบบอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยมันมีพื้นที่แบบนี้ด้วยอะหรือว่ามันมีแค่นี้ ฮะใช่ไหม อย่างโอ้โห ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ skyblock แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะผมว่าผมโหลดมาผิดตัวเฮ้ยสวัสดีครับพี่บ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปก่อนนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเฮ้ยกดดีกดดีกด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 ดิ้ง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  โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับทุกคนเราผ่านจากเกาะ island มาแล้วนะครับ ก็เรามาเจอเกาะธรรมดาแล้วโอ้โหโคตรเก่งเลย <laughs> โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บคลิปหน้าเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> นึกว่าจะนานกว่านี้